ตอนนี้ได้ประกอบกรงกระรอกเรียบร้อยนะครับ ก็ ไม่เป็นที่พอใจนะครับผมเพราะว่า ไม่เป็นที่พอใจเท่าไหร่นะ เพราะว่ากรงเล็กนะ ผมไม่มั่นใจว่าผม สั่งผิดหรือว่าเขาส่งมาผิดนะ คือไซส์เล็กมากนะครับจาก จากกรงนี้นะกรงนี้ไซส์ใหญ่นะ แต่กรงนี้ไซส์เล็กมากนะ ผมก็ไม่มั่นใจว่า เขาส่งมาผิดหรือเปล่านะ เพราะว่าไซส์ที่ผมสั่งก็ค่อนข้างจะ ไม่ได้เล็กนะครับผมไซส์ที่ผมสั่งนะครับก็ ขนาดก็ใหญ่อยู่นะ แต่ว่าได้มาประกอบมาแล้วมันเล็กประมาณนี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะเล็กเลยนะแล้วก็ไม่รู้จะเอา ที่นอนนะสีเหลืองๆตรงนั้นนะ มาใส่ได้ไหมนะเล็กมากนะนี่ นี่ครับ คือมันทำความสะอาดยากนะผมดูแล้วนะ ตอนแรกว่าจะแยกนะครับ แยกเอาเจ้ายักษ์นะครับเจ้ายักษ์มาใส่กรงนี้นะ แต่ว่า ค่อนข้างเล็กมากนะครับดูแล้ว นะครับ นะแล้วก็เหล็กตรงนี้ก็ไม่แข็งแรงด้วยนะครับเหล็กตรงนี้หลุดไปแล้วนะ เนี่ยเหล็กตรงนี้หลุดไปแล้วนะครับ เนี่ยเหล็กตรงนี้ครับหลุดไปแล้วนะผมต้องซ่อมนะ นะครับได้กรงเล็กมากนะ คือกรงนี่เลี้ยง เลี้ยงนกอะครับกรงเลี้ยงนกอะได้อยู่นะครับ เลี้ยงนกได้อยู่ แต่ถ้าเลี้ยงกระรอกนี่ไม่แนะนำเลยนะเพราะว่าเล็กมากนะ แต่ผมคงต้องใส่นะครับ คงต้องเอา เจ้ายักษ์ใส่นะครับ ก็ เล็กเหลือเกินนะครับตอนนี้ กรงนี้นะ เหมาะกับการเลี้ยงนกนะครับแล้วก็ไม้ก็ใส่ก็ ใส่ยากเลยนะผมดูแล้วว่าคือใส่เนี่ยใส่ไม่ได้เลยนะครับตรงนี้ครับ นะครับ รูนะครับรูมันเล็กนะครับตะข่ายห่างนะครับ ไม้นี่ก็เลยใส่ไม่ได้นะ นะครับ ถาดรองพื้นก็ ค่อนข้างจะไม่พอดีนะครับคือมันเล็กนะครับไซส์เล็กนะ เนี่ย คือส่งคืนก็ยุ่งยากนะตอนนี้ผมประกอบไปแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบแล้วด้วยนะครับก็ส่งคืนไม่ได้แล้วนะเพราะว่าแกะออกมาดูเล็กมากนะ ไซส์เล็กมากนะแต่สั่งไปแล้วนะราคาสามร้อยด้วยนะครับ ราคาสองร้อย สองร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะครับ ราคากรงนกนี่แพงเออราคากรงเหล็กนี่แพงอยู่นะ แล้วก็ไม่แข็งแรงนะครับแพงด้วยนะครับสองร้อยกว่าบาทนะ สองร้อย เก็บสามร้อยแล้วครับนะตีไปสามร้อยนะครับสองร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะ เล็กมากนะครับ แต่ก็ต้องสั่งมาแล้วครับก็ต้องใส่ครับผม นะ เล็กจริงๆนะครับนะสำหรับ ไอ้กรงกระรอกนะ ถ้าเลี้ยงนกนี่ก็น่าจะ โอเคกว่านะครับเลี้ยงนกนี่น่าจะดีกว่านะกรงขนาดนี้นะกรงเล็กนะ ก็ผมผมสั่งนะครับพอผมสั่งนี่ผมสั่ง ค่อนข้างจะเป็นไม่ใช่กรงเล็กเลยนะครับ ดูจากรูปภาพก็ใหญ่นะ แต่ประกอบได้มาแล้วเล็กนะครับผมว่าเขาน่าจะ น่าจะส่งผิดมาให้นะ ผิดไซส์ผิดขนาดนะ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า ผมส่ง อ่าผมสั่งผิดหรือเขาส่งมาผิดนะอันนี้นะแต่ก็ได้มาแล้วนะ คือปัญหาคือกลัวนกไอ้กลัวกระรอกจะถ่าย ขับถ่ายนะเนี่ยร่วงลงมานะเพราะว่า มันไม่พอดีนะมันเหลือมันเหลือช่องว่างอยู่เยอะนะครับ ถาดรองนะ ถาดรองมันเล็กกว่ากรงนะ ประกอบมาแล้วเหลือแค่นี้นะ คือเล็กมากนะครับ เล็กจริงๆนะ ผมผมคิดว่าเขาน่าจะส่งมาให้ผิดนะครับผมดูแล้วนะ นะครับเนี่ย คือเล็กกว่ากรงนี้มากเลยนะ เล็กกว่ากรงนี้ไปอีกเป็นเท่าเลยนะ เท่าสองเท่าเลยนะ นะ หลังจากประกอบไปนะครับผมก็ตอนนี้ก็ พร้อมใช้งานแล้วนะ แต่ว่าก็ มีการซ่อมอะไรหน่อยนะ ตรงนี้นะหักนะครับเหล็กนะครับเหล็ก เหล็กที่คล้องนะครับที่ยึด สองอันนะครับยึดแผ่นเข้าด้วยกันนะก็ หักนะครับก็เลย ใช้ลวดนะลวดเหล็กเข้ารัดอีกทีนะ ก็ได้นะครับผมได้อยู่นะ รัดให้มันแน่นขึ้นนะ นี่นะครับ ก็สรุปแล้วก็คือ อ่าไม่ได้ส่งมาผิดนะครับผมดูแล้วแต่ว่า ผมดูผิดเองนะครับว่า ไซส์นี้นะครับประมาณ ประมาณกี่นิ้วกี่นิ้วนะแล้วก็สั่งมานะครับดูจาก ดูจากเอ่อกรงเขานะฮะ คือเขาถ่ายใกล้นะก็เลยดูใหญ่นะแต่ว่า สั่งมาผิดผิดไซส์เองนะครับ แต่ว่ากรงประมาณนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่ามัน ถาดตรงนี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยเต็มนะครับผม นะครับอาจจะทำให้เวลานกเอ่อกระรอกอึ ลงมานะอาจจะ ร่วงลงมาด้านล่างได้นะครับเนี่ย นะครับแต่ว่ากรงใหญ่เนี่ยมันถาดถาดรองมันเต็มนะครับ เนี่ย ตอนนี้น้องกำลังหลับอยู่นะครับสองตัวนะ น้องมีโชคกับน้องยักษ์นะหลับอยู่นะ คือกรง ถ้าไม่แยกก็ได้นะผมนะแต่ว่าอันนี้ผมจะแยกนะเพราะว่า แยกให้เขาออกจากกันกันนะครับ อืมนะครับ ก็กรงประมาณนี้นะฮะกรงเล็กๆนะฮะ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะ นะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอากระรอกใส่อีกทีนะฮะ นะเอากระรอกใส่อีกทีนะเดี๋ยวน่าจะแยกเอาน้องยักษ์ใส่กรงนี้นะ น้องยักษ์เผือกใส่กรงนี้นะ ตอนนี้ขวดน้ำเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับผม นะตอนน้องเอาตอนแยกเอาน้องใส่กรงแล้วนะ